รำพึงรำพันฝันรัก รักเอ่ยใฝ่หา นวลจันทร์ติดตาชวนปลื้มฉันลืมไม่ลง เป็นรอยพิศวาสปักใจมั่นคง ฝังใจพะวงหลงรอคอย อาวรณ์ใจครวญหวนคิด คิดจนพร่ำเพ้อ พาใจละเมอมองมน คิดจนเลื่อนลอย ยามนอนถอนสะอื้นตื่นตาแลคอย คิดจนดาวลอยคล้อยเมฆา 70 กว่าปีก่อนครับ มีหนุ่มน้อยจากเชียงใหม่คนหนึ่ง เริ่มต้นอาชีพนักร้อง ด้วยการร้องเพลงหน้าม่าน ของละครเวทีเรื่องนางไพร และต่อมาเขาได้เริ่มบันทึกเสียงเพลงแรกในชีวิตของเขา กับเพลงดวงใจในฝันเพลงนี้ครับ และหนุ่มน้อยคนนั้นก็คือ ชรินทร์ นันทนาคร ฉายานักร้องขวัญใจประชาชน ศิลปินแห่งชาติ ตำนานนักร้องผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองไทย ฝันกอดเชยชม พี่รมรื่นพี่ชื่นตื่นผวา จนใจไม่มีใครเมตตา เพียงนิทรา นิจานึกว่าสุขเอ่ย บางคืนหมอกจันทร์หันษา นิจาอกฉัน บางคืนขาดจันเยือนลา น้ำตาหลั่งเคย ลมเอ่ยพริ้วยังแผ่วไม่มีแววเลยเหงาใจจึงเอ่ยลมเชยแต่ยัง ฝัน กอดเชยชม พี่รมรื่นพี่ชื่นตื่นผวา จนใจ ไม่มีใครเมตตา เพียงนิทรา นิจจานึกว่าสุขเอ่ย บางคืนมองจันทร์หันษา นิจจาอกฉัน บางคืนขาดจันเยือนลา น้ำตาลังเอ่ย ลมเอ่ยพริ้วยังแผ่วไม่มีแววเลยเหงาใจจริงเอ่ย หลงเชยแต่เงา ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ชรินทร์ In Memory Concert ครับ คอนเสิร์ตนี้นะครับจัดขึ้นเป็นพิเศษเพื่อรำลึกถึงคุณอาชรินทร์ รัตนาครนะครับศิลปินนักร้องผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยเรานะครับซึ่งคุณอาชรินทร์นะครับได้จากพวกเราไปเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2567 นะครับเกือบ 1 ปีแล้วครับที่คุณอาจากพวกเราไป แต่คุณอานะครับจะยังคงอยู่ในความทรงจำพวกเราเสมอมา และผมก็เชื่อว่าทุกท่านณที่นี้นะครับน่าจะมีความทรงจำกับคุณอาบ้างไม่มากก็น้อยครับผม สำหรับผมเองครับต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีความทรงจำกับคุณอามากมายเหลือเกินครับ ตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ได้ฟังเพลงของคุณอา พอโตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็เริ่มหัดร้องเพลงของคุณอา แล้วที่สุดของความประทับใจของผมนะครับก็คือการที่ครั้งหนึ่งครับคุณอาชรินทร์ได้ให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญของผมในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของผมในชีวิต นะครับผมเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาครับ วันนี้ครับผมเองแล้วก็อีกหลายๆศิลปินในวันนี้นะครับจะมารำลึกถึงคุณอาผ่านบทเพลงอมตะมากมายของท่าน ซึ่งแต่ละเพลงนะครับก็จะ อยู่ในความสำคัญเป็นเพลงที่สำคัญของคุณอาชรินทร์ครับผม ตั้งแต่เพลงแรกที่ผ่านไปนะครับกับเพลงดวงใจในฝันซึ่งเป็นเพลงที่คุณอาชรินทร์ได้บันทึกเสียงครั้งแรกแต่งโดยคุณสไลไกรเลิศนะครับซึ่งเป็นคนที่ปลุกปั้นคุณอาชรินทร์คนแรก ไปจนกระทั่งถึงบทเพลงในอัลบั้มสุดท้ายของคุณอาชรินทร์ครับ ซึ่งแต่ละเพลงนะครับจะอยู่ในแต่ละช่วงชีวิตของคุณอา มีทั้งช่วงที่สุข ช่วงที่ทุกข์ และแน่นอนครับว่าทุกๆบทเพลงในวันนี้นะครับจะเป็นเพลงที่ ระดับเพลงลูกกรุงไทยแท้ที่มีความอมตะนิรันดร์กาลอย่างแน่นอนครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราไปเริ่มต้นที่เพลงต่อไปกันเลย ท่าฉลอม ขับร้องโดยแชมป์ The Golden Song เวทีเพลงร็อกคนแรกของเมืองไทย แอ๊กโชคชัยครับ